ป่าตามหาเห็ดนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ ไป สวัสดีค่ะหาเห็ด เข้าป่าหาเห็ดนะคะ อืม นะคะพูดนี้เป็นแบบนี้เอง เดินดูสิคะ เห็นมีแต่อีลอก เห็นมีแต่บักลอก แต่เราไปไหนก็ไปทุกที่เนาะ ไอ้นี่สงสัยเขามาขุดอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ แมงแมงมันหรือเปล่าเนาะ นี่ เออ แมงมัน ไม่มีเห็ด นะคะสี่ ว้านี่นะคะสี่จ้า เห็นแต่ยุงไม่มีเห็ด อืมอืม ไปเห็นอะไรสักอย่างย่ารู้ที่ย่า อืม ไม่เหมือนเห็ดอยู่แถวที่กกอกเนาะ อืม ไม่มีเห็ดเลยนะคะไอที หืม มันเจออะไรมองสิ
ก็ไม่เห็นอะไรนะ นั่น ไม่ยอมนะต้องเฝ้า เจออะไร
เจออะไรแปร เปรี้ยวดูสิมันเจออะไร
ไม่เห็นจะมีอะไร
เออ
ยังไม่เจอเห็ดเลย
ไหนปากแปรเจออะไร
เขาให้มาหาเห็ด
อืม
หอยนี่นะมันเป็นหอยอะไร
หอยเก็บหอยเก็บบ้านเฮา
รักมันกินได้หรือเปล่า
ขึ้นเลยปากแปรขึ้นเลย ขึ้นป่าเลย
ถ้าเป็นหอยจูบก็กินได้ถ้าไม่ไม่หอยจูบก็กินไม่ได้ หอยหอยที่ลุงพันธุ์
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เอ๊ะ
มอง
อะไร
มีตัวอะไรหรือเปล่า
โอ้ กินได้ถ้าเป็นหอยเกล็ดนะ ถ้าบ้านนี้กินแล้วหอยเลย หอยเลื่อยเนี่ย หอยไปเรื่อย
ถอยไปเรื่อย
ๆหอยไปเรื่อยๆมามาแปะมา
ๆนะ ไม่รู้ปากแปรเขาเจออะไรนะคะอยู่บนต้นไม้เรามองไม่เห็น ดูสิมันจะขึ้นให้ได้เลยนะ แปลกใจว่า ว่าเห็นอะไรบนต้นไม้ กระรอกหรือเปล่า คงจะเห็นกระรอกแหละ
ถ้ามันเอามันก็เป็นเห็ด
เห็ดหน้าแร่หน้าหมอง เราไปที่ไอ้ป่าบ้านตะโขงเลยเรายังเจอเห็ดเนี่ยนะ
เป็นป่าลงดิบเลยนะ
อืมเรายังเจอเห็ดเลยนะ
เป็นเห็ดอะไรนะหมอ
อืม
เพาะเห็ดตัวห้องมด หลังบ้านหลังบ้านเป็นป่า
ต้นกกตูมนะที่เขาไปหากันเนาะที่วิวมันหานะเปรี้ยว มีเสียง ว้าว ไม่มีอะไรในกอไผ่ ไปไป อันนี้ใครซีพา เอฟ ซี เที่ยวสวน นี่นะคะเดินแล้วนะคะ ไม่มีนะคะเดินแล้วก็ไม่มี เห็ดหน้าแร่หน้าหมองไม่ว่าเห็ดอะไรก็ไม่มีนะ มีแต่นางรอก โอ้ออกป่าไม่ได้เห็ดเลยนะคะ ไม่ได้เห็ด
มาเด้อเด้อ
ไป เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะ ไม่มี
แปะแปะ
ไม่มีเห็ด
มาไม่ยอมมาเลยเฮ้ย
มา มาเอ๊ะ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 
มันมาอยู่ด้วยกันเลย
อ่ะ เอฟ ซี จ๋า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เอ๊ะเอ๊ะมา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 
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเห็นแต่นางรอก นางรอกนางรอกนะคะ นางรอกนางลายนะคะอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ